นั่น ปฏิบัติดูจีลูกลองปฏิบัติดู มันละได้ไหมถ้าละไม่ได้ก็แสดงว่าตำรานั้นผิดนะ ความโกรธละได้ไหมความโลภละได้ไหมความหลงละได้ไหม เพราะการตั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อความมักใหญ่ไฟสูงเพื่อสั่งสมกองกิเลส นั่น พระองค์ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อทำลายกองกิเลสแห่งความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะความทะเยอทะยานอยากต่างๆไม่ใช่ว่าตั้งศาสนาขึ้นเพื่อทะเยอทะยานอยากใช่ไหมล่ะอันนี้ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อลดละ และทำลายความโลภความโกรธความหลงความอยากต่างๆเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติแล้วเราละได้ไหมล่ะเลิกได้ไหมล่ะ นั่นถ้าปฏิบัติแล้วยังทะเยอทะยานอยู่ก็แสดงว่าคนละโลกเลยอ่ะ ไม่ใช่หลักคำสอนของพระตถาคตเจ้านั่น นี่เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดจิตไม่ใช่ว่ายิ่งเรียนแล้วก็ยิ่งหลงในตำรา อันนี้ก็ยกไว้ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ประมาทนะ ก็พูดเมื่อกี้ก็บอกว่าตำรานี่เรียน แล้วก็มาปฏิบัติดูสิเห็นไหมรู้เห็นไหมถ้ามันไม่รู้เห็นก็ไม่สมควรเชื่อที่ นั่น อันนี้หลวงปู่ปฏิบัติก่อนที่มาศึกษาภายหลังก็เลยลงใจอย่างสุดโต่งที่บอกว่าถึงใจถึงใจนั่นน่ะ เราปฏิบัติก่อนเราไม่ได้เรียนนี่ เอาพุทโธตัวเดียวนั่นแหละพุทโธไปพุทโธไปโสโสโสเป็นโสใจ เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลก็ไม่ทราบแล้วพระอรหันต์เป็นยังไงเราก็มันก็ไม่ทราบแต่ว่าปรารถนาสิ่งนั้นนะ ปฏิบัติแล้วก็เอาพุทโธ ไม่เอาอย่างอื่นนั่นไม่เอาความคิดของตัวเองก็เอาพุทโธอย่างเดียวแต่พุทโธหายไปก็ดึงกลับมาพุทโธหายไปก็ดึงกลับมา นั่น พร้อมกับพิจารณาความตายอยู่ตลอดตลอดนั่น แล้วก็ตายกับพุทโธนี่แหละเอาไปมาก็ค่อยปรับสภาพของมันดิ ปรับสภาพของมันอ๋อตอนนี้เริ่มมีปัญญา นั่นรู้เลยอ๋อนี่มันเข้าทาง มันเข้าทางเพราะมันละได้นี่ นั่นโอ้พุทโธพุทโธพุทโธไป มันจะไปอย่างอื่นก็ดึงมันมา พุทโธเอาอะไรไหม นั่น ก็จะเอาพุทโธนี่แหละ ไม่ได้เอาลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอหรือฤทธิ์เดชหรือความยิ่งใหญ่ไปความมั่งใหญ่ไปสูงใดๆไม่มี ก็จะเอาพุทโธให้มันอยู่เนี่ย พุทโธหายไปก็ดึงกลับมาพุทโธหายไปก็ดึงกลับมา ก็เอาแค่นั้นมันก็อยู่ที่ ภาวนาไปภาวนาไปมันก็อยู่นี่พอมันระลึกถึงความตายก็แนบกับพุทโธอยู่ตลอดนี่แต่มันตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้พุทโธก็ไม่ได้ ต้องเอาพุทโธให้มันอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ทุกลมหายใจก็ออกฤทธิ์ทุกขณะจิตมันก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเนี่ยพอไปมาก็จิ๋มก็รวมเพิ่มลงที่ นั่นพอรวมเพิ่มลงก็พุทโธมันก็หายไปที่ พอพุทโธหายไปเงียบจน นั่น ไม่มีพุทโธ มีแต่ตัวรู้ หรือพุทธสุดท้ายตัวรู้ตัวที่ว่าเป็นจุดเด่นเป็นจุดเป็นต่อมหายไปเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ เหมือนว่างไปหมดนะเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ย พอมันถอนมาก็ มจิตมันจ้องพุทโธอยู่แล้วนี่มันไม่สนมันไม่ไปสนใจใดๆมันก็ซัดกับพุทโธปั๊บนี่นะ นั่นมันก็พุทโธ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 มันก็ไปอีกอยู่งั้นน่ะ เพราะมันไม่เอาไหนนี่มันก็เอาแต่พุทโธนั่นน่ะ มันก็เอาอยู่งั้นทั้งวันทั้งคืนน่ะ มันไม่คิดมันไม่เอาความคิดอย่างอื่นเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวาย พอพุทโธหายไปก็ดึงกลับมา นั่นพอมันรวมลงไปรวมอยู่ที่ รวมลงในพุทโธมันก็ไม่มีตัวพุทโธพุทโธที่เป็นของหยาบมันก็เป็นพุทธะคือตัวรู้ แล้วก็ละเอียดลงไปตัวรู้ก็ไม่มีแล้วนะก็เหมือนกับดับไปเลยนั่นพอมันถอนขึ้นมาก็เข้าพุทโธมาอีกมันก็อยู่อย่างนี้ นั่นแหละก็ถึงเข้าใจเรื่องการภาวนาไงอ๋อนี่มันไม่ไปไหน มันก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่ให้มันที่สุดแห่งพุทธพระพุทโธนั่นแหละ เอาไปมาระหว่างพระนิพพานอยู่มันก็หากมีปัญญาของมันเองปัญญาออกจากไหนออกจากอิงของพระพุทโธนั่นแหละ นั่นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอ๋อนี่เข้าใจปั๊บเลยรู้เข้าใจไหม พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่น พอพุทโธพุทโธพุทโธไปเอานั้นน่ะเข้านั้นน่ะเข้ามันหาทางออกเพื่อมรรคเพื่อผลมันอยู่มันก็สว่างไสวด้วยปัญญา มันก็รู้อิงออกมาจากสมาธิก็คือพุทโธตัวนั้น นั่นเรียกว่าพุทธพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่น นั่นผู้เบิกบานนั่น พุทโธผู้รู้รู้ที่ไหนรู้ด้วยปัญญาตรงนั้น ตื่นจากการหลับไหล คือมีปัญญาแล้วมันก็ตื่น หนูต้องเข้าใจด้วยนะ นี่ผู้มีปัญญาจะตื่น ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ไม่นอนหลับไหลอยู่งั้นตื่นแต่พุทโธตัวเดียวละมันก็ตื่น ก็รู้ตอนนั้นก็รู้แล้วก็ตื่น เบิกบานเบิกบานเมื่อตื่นแล้วใช้ปัญญาเต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์นะเบิกบานแล้วบั้นปลายท้ายสุดท้ายก็ออกจากพระพุทโธตัวเดียว อันนี้ก็ถึงว่ามหัศจรรย์ไง พอมันศึกษาความรู้ภายหลังโอ้เนี่ย มันเข้ากันได้นี่ลงกันตรงนั้นนั่น เห็นกันจะๆตรงนั้นโอ้มันผ่านมาได้ ก็พระพุทโธตัวเดียวพุทโธเดียวก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกันรวมกันไปหมดเลยอ่ะ ตอนนี้พวกก็สิ้นสงสัยสิ้นสงสัยจากอะไรก็จากพระพุทโธตัวเดียวอ่ะ นั่นแหละปัญญามันก็อิงมาจากนั้นนะที่เรียกว่าผู้รู้นะ พุทธพุทโธนี่คือผู้รู้ รู้ก็อิงมาจากนั้นแหละ รู้ด้วยปัญญามันก็อิงมาจากตัวพระพุทโธนั่นแหละ ผู้ตื่นนั่นพอตื่นพอรู้แล้วก็ตื่นดิไม่หลับไหลอีกนั่น ตื่นแบบไหนตื่นเพราะปัญญาตัวนั้นน่ะ นั่นตื่นเพราะปัญญามีปัญญาแล้วก็ตื่น สว่างไสวเพราะตื่น ถ้ามันยังไม่ตื่นก็เหมือนกลางคืนนั่นนะ พอตื่นมาก็มันก็เหมือนกลางวัน เนี่ยเห็นไหมตอนนี้นะพอมันตื่นมามันก็สว่างไสว นั่น เมื่อสว่างไสวแล้ว มันก็เบิกบานนี่นั่นเห็นไหมมันก็อยู่ตัวพระพุทโธตัวเดียวอย่างนั้นจะไม่มหัศจรรย์ได้ยังไงใช่ไหมนะ ก็มาศึกษาภายหลังเอ้าอ๋อมันอยู่อย่างนั้นเอง ศึกษาไม่ศึกษามันก็ไม่สงสัยใดๆนะลูกลูกเข้าใจด้วยนะเพราะว่าพุทธพุทโธตัวเดียวก็ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเต็มภูมิแล้วนะ ไม่ศึกษามันก็ไม่ได้สงสัยนะลูกนะมันก็เหมือนกับจบเกมแล้ว รู้ตัวเองว่าจะไปไหน ภพชาติยังอยู่หรือภพชาติสิ้นจะรู้ตัวเองคือรู้แค่นั้น ไม่ได้สนใจใจดี แต่เมื่อนี่ออกต้องหาโลกมันก็จำเป็นต้องมี มัน